สวัสดีครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมนะครับ สวนยูคาลิปตัสนะครับ ที่ปลูกไว้นะฮะ ตรงนี้2ไร่นะครับ พื้นที่2ไร่ สวน นี่จะเป็นพันธุ์ผสมนะครับ ไอ้ที่แนมเห็นอยู่นี่นะครับ นี่ ยอดสวยๆงามๆนะครับ ต้น กำลัง เพียงหน้าอก กะ เป็นพันธุ์ K7 นะครับ ต้นกระดาษ K7 ส่วนด้านหลังนะจะเป็น H4 แล้วก็มี ต้นธรรมดาแซมนำนะครับ เดี๋ยว อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ตอนอยู่ด้านหน้านี่คือของ K7 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง H4 นะครับ นี่คือเป็นพันธุ์ ต้นนี้เป็นต้นธรรมดานะครับ นี่พันธุ์ธรรมดา ส่วนนี้ครับ H4 นะครับ ตอนแรกว่าแต่สิตายแน่บ่ตายแน่นะครับ ตอนนี้คือ ต้นสูงกว่า K7 แล้วนะครับ ต้นสูงกว่า K7 นะครับ แต่เขาบอกว่าพันธุ์นี้สิบ่ค่อยทนน้ำ ก็เลยลอง H4 นะครับ ที่เห็นนี่ งามๆคือกันท่วมหัวแล้วครับ บางต้นนี่ท่วมหัวเลยนะครับ ส่วน K7 นี่ยังอยู่ หน้าอก นี่คือภาพโดยรวมนะครับ ที่ให้พี่ให้น้องได้เห็น ก็ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ปลูกแซมนะครับ มันตายช่วงหน้าแล้งนะ ตายช่วงหน้าแล้ง รวมแล้วนะครับ นี่8เดือนนะครับ8เดือน เพราะว่าปลูกตอนนั้น ปลายฝนนะครับ ปลูกปลายฝน มันก็เลยชะงักนะครับ แต่ตอนนี้ เริ่มไปได้ดีแล้วนะครับ ฮากเดินดีเลย เดี๋ยวจะให้ติดตาม อีกจัก3เดือนนะครับ